Wacoal Number One Brand Thailand พบกับ Special Live WACOAL X โบกี้ไลออนแม่ค้าสาวหน้าใหม่สุดติสต์ติดตามได้ที่ TikTok WACOAL Thailand วันศุกร์ที่ 8 กันยายนนี้ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม รับคูปองและของแถมสุดพิเศษในไลฟ์นี้เท่านั้น WACOAL Number One Brand Thailand พบกับ Special Live WACOAL X โบกี้ไลออนแม่ค้าสาวหน้าใหม่สุดติสต์ติดตามได้ที่ TikTok WACOAL Thailand วันศุกร์ที่ 8 กันยายนนี้ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม รับคูปองและของแถมสุดพิเศษในไลฟ์นี้เท่านั้น
ดิ่งเลย ขอกระดิ่งกับดิ่งไก่โอ๊กเลยทีเดียวเชียวกลับมาแล้วค่ะ
ถีบไก่อกแล้ว สวัสดีอีกทีหนึ่ง
ไปพักมาแป๊บเดียวนะ
ใช่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะโอเค่ค่ะ
เมื่อกี้แวบหายไปแป๊บเดียวใช
สวัสดีค่ะ ไหนมีใครเข้ามาดูไลฟ์ของเรากันหรือยังคะตอนนี้
ไหนขอดูหน่อยสิ
ใครรอ ใครกำลังรอโบกี้ไลออนอยู่ไหนกดหนึ่งมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
กดหนึ่งด้วยนะต้องกดหนึ่งนะ
เม้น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 นะ
กดหนึ่งก่อนนะ
กดหนึ่งให้ดูหน่อยนะคะ
ไหนลองดูซิมีใครเข้ามาหรือยังสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง
โอ
<laughs> สวัส้ดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายด้วยนะคะที่ชมไลฟ์อ่ยู่ตอนนี้นะคะเจอเราอยู่ในช็อปวาโก้แบบนี้รับรองว่ามีโปรเด็ดโปรดีแล้วก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำแน่นอน
ใช ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะไลฟ์พิเศษกับกิจกรรมพิเศษแล้วก็มีสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าทุกคนด้วยนะ
คูปองนี่จัดเต็มแน่นๆไปเลยของแถมก็ยังจุกฉ่ำแน่นอน
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ ก็คือใครเข้ามาแล้วนะ ใครเข้ามา TikTok ตอนนี้นะคะ อยากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะ เพราะว่าอีกไม่กี่นาที คุณโบกี้ไลออนก็จะมาอยู่ในไลฟ์กับเราแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
ตรงนี้ใช้
ใช่แล ว
่
นี่เข้ามาปุ๊บนะเห็นหน้า TikTok นะของวาโก้นะคะมีลูกค้าพิมพ์เข้ามาถามว่ามีกางเกงในผ้าใยสับปะรดไหมคะเอ๊ะ
กางเกงในผ้าใยสับปะ
ผ้าใยสับปะรดยังไม่มีนะคะสินค้าตัวนี้ยังไม่เคยได้ยินเลยอาจจะมีแต่ใยไผ่อะไรอย่างงี้นะคะใย่
ใช
ใช่ไหมคะอาจจะมีเป็นเนื้อผ้ากางเกงชั้นในที่เป็นใยไผ่นะคะรับรองว่าใส่สบายเหมือนกันแน่นอนใช่ยังไงลองมาเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของวาโก้หรือว่าหน้าช็อปวาโก้ได้เลยนะคะ
แต่ว่า ใส่นุ่มสบายเหมือนกัน ช็อปได้ ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะ ตอนนี้ที่ดูไลฟ์อยู่กดหนึ่งกดหนึ่ง
กดหนึ่งกดหนึ่ง ลูกค้ากดหนึ่งกันมาแล้วอยากเจอโบกี้ใช่ไหม
อยากเจอโบกี้ใช่ไหมคะ เจอเราสองคนไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
เจอโบขาวไปก่อนเด้อสาว
ใช่ ตอนนี้โบกี้เขากำลังเดินทางมานะคะ
เดินทางมาอีกอึดใจเดียวได้เจอแน่นอนแต่ก่อนจะไปเจอโบกี้เนี่ยเราขอเล่าโปรก่อนดีไหมมาเล่าคูปองก่อนดีไหมว่าเรามีคูปองีอะไรบ้างเนาะวันนี้นะคะทางวาโก้เนี่ยจะมีคูปองพิเศษสำหรับคนที่ช็อปครบ
ใช่แล้ว ใช่ เราเล่าโปร ด ดีเลยนะคะ
6,199 บาทลดไปเลย
ว้าว
990 บา
999 บาท
ทขอกระดิ่งก่อนจริงๆใยไผ่วันนี้ไม่ได้ติดมือมาเลยลูกค้าจะมี่แต่ใยธรรมชาติแทนได้ไหมคะ
ยายไผ่เหรอคะ ใช อ่ะ
มีไหมคะได
เดี๋ยวพี่พนักงานห้ยิบให้
นี่เห็นไหมพี่เขาน่ารักมากเลยนะเดินไป่
น่ารักมากใช
เอ็นดูมากเลยลูกค้านี่ค่ะ
นี่ค่ะคุณลูกค้าสำหรับ
อุ้ย มีจริงมาไวเหมือนเสกมาเลยลูกค้ามาดูตรงนี้อันนี้นะคะเป็นรุ่น่กางเกงชั้นในแบบใยไผ่อันนี้ไม่มีในสคริปต์แล้วบอกก่อนใยเห็นลูกค้าถามหาใยสับปะรดเมื่อกี้เอาใยไผ่มาโชว์ให้ดูแทน
ใช อยากได้ จัดให้นะคะ
ดูความบางของเนื้อผ้าอันนี้บางไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะลูกค้า
ใช่
บางอันนี้คือใส่สบายเนื้อผ้า
ใส่ดี ระบายอากาศได้ดีเนาะ
ใช่
ใช
ระบายอากาศดีมากแล้วก็มีความยืดหยุ่นดีรับรองว่าใส่แล้วสบายแน่นอนแบบนี้นะคะคุณสมบัติของใยไผ่เนี่ยจับเลยเย็น
่ จริงค่ะ นิ่มมากและเย็นมาก
นิ่มเย็น
ใครกังวลเรื่องแบบความอับชื้นเนาะตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลย
ใช่ตัวนี้
เขาจะไม่อับชื้นผิวนะเวลาใส่แล้วนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผ้านิ่มสบายไม่บาดผิวแน่นอนรับรองได้เลยค่ะ
ใช่แล้วแล้วตัวนี้นะคะถ้าหากคุณลูกค้าสั้นสั้น ท่านใด
สั้นสั้นสั้น
ซานอุ้ยบ้านไหนเนี่ย
<laughs> ว่าสั้น
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถดูได้ที่หน้า www.wacoal.co.th หรือมาดูที่ช็อป
ใช่
WACOAL ได้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะโทรเข้า call center ของเราก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้
ใช่ค่ะ ว้าย
สวัสดีค่ะ 122 คนที่เข้ามานะคะ
จึงมากแม่122คนตื่นเต้น
เข้ามารอใครกันเอ่ยวันนี้
เข้ามารอใครคะ
ไล่ตะเข็บ
เนี่ยหาการบ้านให้อีกแล้วลูกค้า
มีค่ะ เดี๋ยวให้พี่พนักงานหยิบให้นะคะ
เดี๋ยวนะคะ ลูกค้าตอนนี้คือ MC ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ รอพี่พนักงานหยิบของให้อย่างเดียวนะคะตอนนี้
ใช่
ลูกค้าคะดูของในตะกร้าหรือยังคะว่าอยากดูรุ่นไหนบอกได้นะ
ของในตะกร้าเราก็สวยทุกรุ่นเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ <laughs> ที่เราเตรียมมาให้นะลูกค้า คือสินค้าที่อยู่ในตะกร้าอุ้ย
นี่มาแล้ว เรียบเนียนไร้ตะเข็บเลยค่ะสำหรับตัวนี้
น่ารักมาก นี่นะคะ อ่ะ
ตัวนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะใส่ชุดออกงานบางทีอาจจะเป็นชุดที่รัดรูปนะคะ แล้วก็เป็นผ้าที่แนบเนื้อก็แนะนำว่าการใส่กางเกงในแบบนี้นะคะ จะทำให้เราไม่เห็นขอบของตัวกางเกงในของเรา แล้วก็ไม่โป๊ะแน่นอนนะคะ ส่วนเนื้อผ้าบอกได้เลยว่าเนื้อผ้าของวาโก้สินค้าวาโก้ทุกชิ้นนะคะ
ใช่แล้ว
นุ่มสบายไม่บาดผิวแน่นอนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
แอบพลิกด้านหลังให้ดูนิดนึง เห็นไหมคะ น้องมีปั๊มปั๊มนูนๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ทางแบรนด์คิดมาอย่างดีแล้ว ตอนผลิตสินค้าอะไรนะคะ ยังไงซิ
ไงสิ
กำลังจะเล่าใจเย็นๆเด้อ
<laughs>
<laughs> ตัวนี้นะคะที่ปั๊มก้นนูนขึ้นมาแบบนี้ลูกค้าเวลาใส่ผ้าแบบนี้ บางทีลูกค้าจะนึกถึงความตึงความกดทับก้นให้ก้นแบนตัวนี้คิดมาแล้วค่ะ
ใช่
ตรงนี้จะมีพื้นที่สำหรับให้น้องบั้นท้ายน้องก้นอยู่ตรงนี้ ได้อย่างเป็นทรงสวยแน่นอน ตรงนี้ไม่รัดให้ก้นตึงก้นเรียบก้นบี้นะคะ
ใส่ขึ้นมาแล้ว
ตรงนี้เลิศมาก
ใช่
แล้วก็ตัวขอบขานะ ถ้าใครชอบงานไร้ตะเข็บไร้ขอบนะคะ ตัวนี้เลิศมากนะคะ เป็นชื่อสินค้าว่าโอไมนูดลูกค้าแน่นอนเป็นเหมือน second skin เลย
บาปิจุ บาปิจุก็มีค่ะ มีค่ะ
มีทุกอย่างนะคะเชิญชมได้เลยคุณ
มีสองแบบเนาะ
พี่เขาเดินไปหยิบให้อยู่นะคะเลิศมากแม่
จะมีแบบปิดจุกกับแบบปีกนกนะคะ อยู่ที่ว่า
นี่เลย อุ๊ยชอบกินเหมือนกันค่ะลูกค้า
ชอบกินเช่นกัน
บาปิดจุกก็มีนะคะ ถ้าใครแบบว่าบางวันเนี่ยไม่สะดวกที่จะใส่บรา
ออกงาน
อาจจะใส่เสื้อชั้นในแล้วไม่เหมาะกับเสื้อนอกอะไรแบบนี้ บราปิดจุกก็มีจ้า แต่ปิดให้ดูไม่ได้เด้อ
ใช่ แต่ถามว่าใส่อยู่ไหม
<laughs> อนาจารนะคะ
ใส่อยู่นะคะ
เออ <laughs> สวยจึงแน่นอนซิลิโคนเกรดดีลูกค้า
ใช่ ใช่ จะบอกว่าหลายๆคนน่ะที่เขาใช้พวกบาปิกนกหรือว่าตัวปิดจุกแบบนี้ใช่ไหมคะ แน่นอนว่าจะเจอปัญหาหนึ่งเลยก็คือเรื่องของเจ็บเวลาที่เราลอกออกมา แต่ว่าจากที่ได้ลองใช้มาแล้วจริงๆ บอกเลยว่าของวาโก้ไม่เจ็บนะคะ เวลาเอาออกก็คือง่าย แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ ใช้ได้หลายครั้งด้วย
โอ้โห มี option เสริมมาอีก เผื่อคนไม่ชอบปิดจุก ปีกนกก็มีเด้อแม่
ปีกนก
นี่เลยนะคะ
ปีกนกก็มีด้วยค่ะ
ปีกนกคือเนื้อซิลิโคนจับเลย
นิ่มมาก อันนี้ใช้อยู่เหมือนกันนะคะสำหรับบางครั้งเวลาที่เราจะออกงานแล้วแบบเราต้องใส่เสื้อเกาะอกอย่างนี้
เออ
ใช้บาปีกนกดูหน้าอกหน้าใจใหญ่ขึ้นทันที่เลยนะคะ
ใช แล้วเนื้อซิลิโคนคือนุ่มมากเด้งดึงนะคะ แล้วก็เนียนเรียบ
ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกไม่ต้องกังวลเรื่องกาวนะคะ
แบบนี้เลย กาวดีลูกค้า
กาวดีมากแต่ว่าเวลาลอกเนี่ยจะไม่เจ็บนะคะ อันนี้การันตีเลยเพราะว่าใช้เองด้วยนะคะ
ได้เลย
อ่ะ
ในส่วนของตัวสินค้าบาปีกนก แล้วก็บาปีกปิดจุกนะคะไอตัวปิด่จุกเนาะเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นตะกร้าให้
สิ ใช
แล้วเดี๋ยวแจ้งอีกทีละกันว่าตะกร้าเบอร์ไหนนะคะลองกดดูลูกค้าอาจจะขึ้นแล้วไม่เร็วขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ได้เลย <laughs>
อันนี้ขออนุญาตคืนนะคะ
คุณ
ขออนุญาตคืน
ได้ค่ะพี่น่ารักมากเลย
นี่ขอบคุณนะคะ มีทุกอย่าง มีทุกอย่างนะคะ ที่ลูกค้าถามอุ้ย
ใช้แล้ว
<laughs> อย่า overclaim ขนาดนั้น
ขอเพียงแค่ลูกค้าพิมพ์มาเราจะต่อบกลับไปนะคะ
ใช ลูกค้าเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง คุณโบกี้มาแน่นอนวันนี้นะคะ
อ่า
วันนี้วันศุกร์เนาะ วันศุกร์แห่งชาติรถติด
ใช่วันศุกร์รถติดนิดนึง
ช้านิดช้าหน่อย รอสักครู่เด้อ
ขอเวลาสักพัก
ใช่ มาเรามาดูคูป
อ๋อใช่เมื่อกี้ลืมเลย
องกันไหมเรายังไม่ได้เล่าคูปองเลยโอ้ ลูกค้าถามบาปิดจุรีบไปหาบาปิดจุมาให้นะ
โอเค ใช้แล้ว
คูปองนะคะทางวาโก้เนี่ยจะให้เลยสำหรับลูกค้าที่ช็อปครบ
คูปองวันนี้
6,199 บาทนะ ได้ส่วนลดไปเลยนะคะ 999 บาท
ใช่แหละ
และถ้าใครนะคะช็อปครบเท่าไหร่แล้วนะ
2,000 ค่ะ
2,999
ใช่ ก็ลดเลยนะคะ 399 บาทนะคะ
เออ 99 บาทค่ะ
ก็คิดกลมๆก็ 400 แล้วนะคะ
ใช
ถือ่ว่าลดเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ
ใช่ และถ้าใครตะเล็กตะน้อยซื้อแบบเซตหนึ่งก็ลด
ใช่ เซตหนึ่งลดเหมือนกันลด
ใช่
99 บาทเลย ครบ 999 บาทนะคะ ลดทันที 99 บาทให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ
เฮ้ยปักปักปักเลยปรบมือ
ปักปักปักแล้ว ก็คือกระดงกระดิ่งไม่แล้ว
มัน ใช่ไม่ต้องใช้ปรบมือเอานะคะลูกค้าวันนี้
ใช่
ส่วนลดก็ว่าคุ้มแล้ว
ใช่
มีของแถมด้วยเธอจ๋ามาดูของแถมกัน
ต่อที่ ใช่ถ้า น่ารักมาก
อุ้ย feel รื้อของลูกค้าเห็นไหมเนี่ยลก <laughs> มาของแถมเนาะ
ถ้า นี่เลยค่ะ กระเป๋าทรงเกี๊ยวนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ 2 แบบ เดี๋ยวเหมี่ยว cross body ให้ดู
เออ
ก็คือ cross body แบบนี้ได้เลย ออกไปข้างนอกได้นะคะ หรือว่าจะ
หรือจะเป็นสะพายไหล่
ใช้สะพายไหล่แบบที่คุณเข้าเขาสะพายอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้บอกเลยว่าถ้าคุณลูกค้าซื้อสินค้า หลังจากหักส่วนลดทุกอย่างแล้วนะ ยังยอดสูงถึง 1,999 บาท รับไปเลยค่ะ กระเป๋าทรงเกี๊ยวแบบนี้
หนึ่งใบ
1 ใบ จริงๆ ใบนี้มูลค่าถึง 890 บาทเลยนะ
เออ
ก็คือคุ้มแบบ
คุ้มมากแต่ว่าตัวเนี้ยมันเห็นมีหลายสี
มากเวอร์
แต่เราขออนุญาตแจกเป็นคลาสสีไปให้นะคะ
ใช่ ค่าสี
ลูกค้า อันนี้สินค้ามีจำนวนจำกัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้น่
ใช
รีบกดสั่งซื้อมานะคะ ก่อนที่ของแถมตัวนี้จะหมดนะเสียดายนะลูกค้ามันสวยมากเลยนะเอาจริงๆเออ
ถูกต้องจริงๆอ่ะอยากจะเอากลับบ้านเองด้วยซ้ำนะ
เอ้ย เอาปะเอาปะล่ะเออ
นิดนึงเนาะ
จัดไปค่ะ
จัดไปค่ะ
จัดไป เมื่อกี้บอกคูปองของร้านค้าไปแล้วใช่ไหมล่ะ
วาโก้แล้ว
ความจริงอ่ะเรามีคูปองของแพลตฟอร์มเองด้วยทาง TikTok เนี่ยเขาก็มีคูปองส่วนลดให้เราเพิ่มอีกนะคะลูกค้าสามารถใช้ได้
ต่อมา ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
2 อย่างเลย ทั้งคูปองของ WACOAL แล้วก็คูปองของ TikTok นะ คูปองของ TikTok มีอะไรบ้างนะ
ก็คือถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ซื้อสินค้าครบ 900 บาทเนี่ย ก็ลดไปเลยทันที 150 บาทนะคะ
อุ๊ยลดเยอะ
ขอแค่กดคูปองให้ทันเท่านั้นเอง
อุ้ยลดเยอะมากลูกค้า
ใช่ลดเยอะมากๆ แต่ถ้าเกิดยอดของใครขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น 2,500 บาท ลดไปเลยค่ะ เท่าไหร่คะคุณข้าว
399ป่ะเท่าไหร่ใช่ป่ะ
399ไหม
<laughs> ลดเท่าไหร่นะ
500 บาท
อ๋อเหรอ500เลยเหรอ
500
จริงเหรอ
จริงๆ น่าจะ
ไหนไหนขอดูโพยหน่อยไม่เชื่อ ไม่เชื่อ 500เลยเหรอ
500 2,500 ลด 500
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
ใช่ ลดเยอะ
อุ้ย
sport bra ค่ะ
เอาแล้วเริ่มเลิกลักแล้วไปไหนดี <laughs> ลูกค้า
ก็จะเป็น motion นะคะ ก็จะเป็นรุ่นของพวก motion wear เนาะ
เออได้
ลูกค้าออกกำลังกายหนักไหมคะ ออกกำลังกายประมาณไหนอยู่เอ่ย เดี๋ยวเหมียวแนะนำให้นะคะ ปกติออกในจิมหรือว่าออกแบบ outdoor คะแบบมีแรงเหวี่ยงเยอะไหม
เดี๋ยวรอคุณพี่นิดนึงนะคะกำลังจะไปหามาให้ลูกค้าเบิ่งเลย <laughs> มาแล้วนะคะไวเหมือนเสกมา
ใช่ ปก
อุ้ยแล้วอันเนี้ยบอกเลยนะ ที่คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ พี่เทวาคุณพี่เทวาที่หยิบมาให้นะลูกค้าเป็นคอลเลกชันใหม่ด้วย
พี่เทวาน่ารักมาก ถูกต้อง
ลูกค้า อาจจะเห็นตั้งแต่ขึ้นไลฟ์แล้วว่าเรามีคอลเลกชัน INDIN นี่ลูก <laughs> อินดินมาเลยค่ะ
ก็ยังอินดินนะคะ
เสกมาตรงนี้เลย
ใช่เลย
อ๋อนี่นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนจะหาสินค้าอะไรหาอะไรไม่เจอมานี่เลยวาโก้ช็อปที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะแล้วมาหาพี่เทวาได้เลย
มาเลย
รับรองหาเจอทุกอย่างลูกค้า
ใช่
มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
แล้วไม่ต้องรอนานนะคะ พอลูกค้าพูดปุ๊บพี่เขาหยิบปั๊บพูดปุ๊บหยิบปั๊บเลย
ใช่ เสกมาแบบเหมือนคิดไว้แล้วว่าต้องเอาอะไรมาให้อ่ะนี่นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ตัวนี้
อ๋อ
ไม่
สวย
ลูกค้า
คอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยนะ
เอ็นดู นี่นะ สวยมากเลยนะลูกค้า
สวยจึ้งมากค่ะ
นี่นะคะจะเป็น sport bra ที่ลูกค้าถามหาความจริงอะ
ใช่แล้ว
sport bra ของ WACOAL เนี่ยจะแบ่งเป็น2เลเวลด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ ก็คือ sport bra ของเรานะคะ จะมีรุ่น soft กับรุ่น hard นะคะ ก็คือจะปรับตามแรงเหวี่ยงของเราแล้วกันว่าเราใช้กิจกรรมอะที่เราทำอะมันหนักแค่ไหนนะ ที่อย่างเช่นถ้าเราไปวิ่งหรือว่ากระโดดอะไรเยอะๆ อาจจะต้องใช้ sport bra ที่เป็นแบบเลเวล 2นะคะ
เลเวล 2
แต่ว่าถ้าเกิดว่าออกกำลังกายเบาๆ ตีแบดยก weight อย่างนี้ค่ะ sport bra level 1ก็ตอบโจทย์ได้ดี
ใช่แล้ว
รวมถึงจะบอกว่าปกติแล้ว sport bra เนี่ยเขาจะไม่ได้มีดีไซน์อะไรที่มากมายเลย แต่สำหรับ WACOAL เขาดีไซน์ออกมาให้มีความแบบสวยเก๋ชิคนะ
ใช่ แน่นอน
แน่นอนผู้หญิงอย่างเราเวลาไปจิมทำอะไรคะ
ใช่ ใช่ต้องโชว์สิ ต้องเซลฟี่ถ่ายรูป
เซลฟี่ถ่ายรูปสิคะ
ออกกำลังกายไว้ที่หลัง ถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะ
ใช่ ไปปุ๊บถ่ายปุ๊บเสร็จแล้วอ่ะกลับบ้าน
เน้นอวด เน้นอวดไม่เน้นออกนะคะ
เน้นอวดไม่เน้นออกนี่
มาด้วยนะคะกางเกงในเข้าคู่ลูกค้าเล่าอย่างนี้ก่อน
กางเกงในก็ได้นะคะ
ตัว sport bra น่ะความจริงอ่ะลูกค้าบางคนอาจจะแบบว่าฉันใส่เพื่อที่ออกกำลังกาย แต่ความจริงอ่ะการออ่กกำลังกายมันมีอะไรมากกว่านั้นลูกค้า
ใช ถูกต้องค่ะ
ตัวหน้าอกของเรานะคะ ปกติเนี่ยมันมีแรงกระเพื่อมของมันอยู่แล้ว
ใช
แล้วเราจะมีเส้นเอ็นเส้นหนึ่งนะคะ
่
ที่เขายึดตัวก้อนไขมันตรงเนี้ย
อืม
ไว้อยู่ ถ้าลูกค้าเกิดแรงกระเพื่อมมาก โดยไม่มีอะไรมารองรับ เส้นเอ็นตรงนั้นขาดปุ๊บ อกคอยนะคะ อกหย่อนคอยเป็นถุงกาแฟอย่างเงี้ยบ่ได้เด้อลูกค้า
ถูกต้องอกก็จะหย่อนคอย บ่สวยเด้อ
<laughs> ใช่ แล้วถ้าบางคนเนี่ยบอกว่า อุ้ยฉันไม่มีหน้าอกหรอกไม่ต้องห่วงมันไม่หย่อนหรอก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่จริงลูกค้าอายุเยอะขึ้นนะ
ไม่ได้ มันก็ออกมาแล้วดูถ้ายิ่งไม่ไหว
เล็กแล้วห้อยด้วยอ่ะ ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ sport bra support ตลอดเวลาเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ย
ใช่เป็นอะไรที่ดีจริงๆอ่ะ การซื้อ sport bra ก็เป็นเรื่องที่ดีอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมคะทำไม
ค่ะ
เพราะว่ามันใส่ใน everyday ได้ด้วย
เออ ใช่
ก็ถือว่าซื้อว่ายิงนกนัดเดียวอ่ะยิงปืนนัดเดียว
อะไรอ่ะ <laughs> ยิงนกไม่ยิงไม่ยิง
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
ใช่แล้วนะคะ
ประมาณนี้นะคะ
ตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้แค่แบบว่าใส่ออกกำลังกายได้อย่างเดียว ในวันที่เรามี่กิจกรรม
ใช
active มากๆนะคะ ลูกค้าสามารถใส่ได้เลยทั้งวัน
ใช่ถูกต้องค่ะ ไปเข้าค่าย
นะ
ไปแบบปีนเขาได้
ใช่
จะบอกว่าแอบบอกเลยนะว่าเหมียวเป็นคนหนึ่งที่ทำกิจกรรม activity ที่แบบหนักมากนะคะ แล้วเป็นพวก extreme ด้วยอย่างเช่นกีฬาดำน้ำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เหมียวใช้ตัว
เออ
sport bra ของทาง WACOAL นะคะ ใส่เข้าไปข้างในก่อนที่จะใส่พวก wetsuit หรืออะไรก่อนดำน้ำไม่มีปัญหาเลยค่ะ แล้วก็ดีมากๆเลย
เป็นไง อันนี้จากผู้ใช้จริงเลยนะคะ
ผู้ใช้จริงค่ะ
<laughs> รีวิวจากผู้ใช้จริงเลยนะคะ
ใช่ใช้แทบใช้ทุกรุ่นค่ะบอกได้เลย
มาพูดหน้ากล้องเลย ใช้ทุกรุ่นด้วยนะ
<laughs> ใช้ทุกรุ่นค่ะ
สามารถเลือกได้เลยลูกค้า เพราะว่าดีไซน์ตัวรุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยตัว่เสื้อเนี่ยก็จะมีความยาวเพิ่มมากขึ้น
ใช
สามารถแบบว่าไม่ต้องใส่เสื้อเป็นเสื้อคลุมข้างนอกก็ได้
ไม่ต้องใส่แล้วใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายแบบบางคนมีแบบซิกแพคหน้าท้องเนาะเซ็กซี่นะ
นะคะ โชว์ไปเถอะ
ใช่แต่อย่างเราไม่ เป็นไร
one pack ค่ะ
one pack ค่ะขอกินก่อนแล้วกันนะคะ
<laughs> ออกไว้ที่หลังค่ะ
ใช่ สวยมากนะสำหรับ
เน้นอวบค่ะ
sport bra นะคะถ้าสนใจก็
ขอบคุณนะคะพี่เทวา
สั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะที่
ใช่แล้วใครอยากดูอะไรอีกตะกร้าไหนบอกได้เลย อย่างเงี้ยทีเนี้ยเราขออนุญาตเข้าตะกร้านิดนึง
จริง
พอดี
อ่า
ตะกร้าที่เรา <laughs> ขึ้นไหมนะลูกค้าเราเตรียมของมาตรงนี้ไม่มีใครอยากดูเลย
ถูก ทุกคน
<laughs> อยากดู motion wear บ้างอยากดู
ขอของใหม่ ใช่ไม่เป็นไรแต่ถือว่าขอแค่ลูกค้ามี
<laughs> นะ
action กับเราเราก็
เออยินดีแล้วนะคะเรามีพี่เทวาอยู่เรากลัวอะไรล่ะ
ยินดีแล้วนะคะ ใช่ พี่ขาหยิบค่ะ
ถามอะไรมาได้หมดอะมาเราเริ่มที่ตะกร้าหนึ่งกันเลยดีกว่า
ใช่ โอเคค่ะสำหรับ
ขอไปตะกร้าหนึ่งเลย
ตะกร้าแรกบอกก่อนเลยว่าวันนี้นะคะ เราจับเซตนะคะ เราขายเป็นเซตนะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าลูกค้าเนี่ยกดลงไปที่ตะกร้าแล้วเนี่ย เมื่อกี้ เหมือนมีลูกค้าบางคนแจ้งมาว่าเขาหาตัวสินค้าที่เป็นกางเกงในไม่เจอ ลูกค้ากดตะกร้าเสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ข้างในจะมีเป็นชุดชั้นในกับกางเกงในให้เลือกนะคะ ก็กดเลือกชุดชั้นในที่อยากได้ แล้วก็กดเลือกกางเกงในที่อยากได้ในนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ
เพราะว่าวันนี้นะคะเราจัดมาให้เป็นเซตคิดให้แล้วว่ามันคุ้มแน่นอนก็เลยจัดเซตมาให้เลยนะคะเป็นท่อนบนบวก่ท่อนล่าง
ถูกต้องค่ะ ใช บวกท่อนล่าง
เลือกสีเลือกไซส์ได้เลยมาตะกร้าหนึ่งเริ่มเลย
ใช่แล้ว ตะกร้าที่1นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เหมียวเลือกมาจากไลฟ์ที่แล้วเนาะว่าเหมียวชอบตัวนี้เป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้นะ ผ้าเขานุ่มสบายแน่นอนใส่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะบาดผิวนะ ที่สำคัญเขาเสริมฟองน้ำให้แล้วถึง 15 มิลด้วยกันนะคะ
ไม่เบานะ 15 มิล
แต่ว่า เยอะนะใส่มาก็คืออกสวยมาก แต่ว่าตัวนี้ถอดออกมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเย็บติดไว้แล้ว ก็เลยถอดออกมาโชว์ไม่ได้นะคะ แต่ว่า
<laughs> อยากโชว์อยู่
จับให้ดูว่ามันนิ่มมากๆ นิ่มมือมากๆ สายบ่าข้างก็ไม่ต้องกังวลว่าเนื้อจะปิ้นนะคะ
ใช
เพราะว่าสายบ่าข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ
่
รับรองว่า cover เนื้อตรงช่วงนี้ได้ดีแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์แบบ smart size นะคะ วันนี้บาร์ไลโค้งตัวนี้เป็นบาร์ไลโค้งบาร์ไลโค้งของเราเป็นแบบ smart size นะคะ M L XL แล้วก็ XXL นะคะ
ใช่แล้วค่ะปกติเวลาลูกค้าจะใส่เสื้อชั้นในอ่ะอาจจะเลือกไซส์จาก A70 B70 B75 อะไรแบบนี้แต่วันนี้เลือกไซส์ได้ง่ายๆเลยแค่
ใช่
S M L XL นะคะ
ใช่ค่ะ หากลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ ว่าตัวเองใส่ไซส์ไหน สามารถกดที่ตะกร้าสีส้มนะคะ หรือว่าใครเห็นเป็นสีเหลืองก็ได้ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะคะ จะมีไซส์เพื่อเทียบขนาดให้กับคุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่มั่นใจอีกก็กดทักแชทมาเลยค่ะ
ใช่แล้ว ทักหาได้เลย
เดี๋ยวเรามี
ติดต่อผู้ขายลูกค้า
ใช่ติดต่อผู้ขายค่ะ
<laughs> ทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบกลับอยู่
ถูกต้อง ก็เราขอจับเซตนะคะ เป็นชุดชั้นในตัวนี้ปกติราคา 790 บาทนะ
ใช่แล้วค่ะ
790 บาท แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวขอจับคู่เป็นกับกางเกงอนามัยนะคะ กางเกงอนามัยไฮจีนี่นะคะ
กางเกงชั้นในอนามัย
กางเกงอนามัยเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเรามีให้คุณลูกค้าเลือกถึง 2 สีด้วยกัน นั่นก็คือสีน้ำเงินแล้วก็สีเนื้อแบบนี้นะคะ กางเกงอนามัยดียังไงนะคะสำหรับผู้หญิงทุกคนเลยในช่วงของวันเป็นประจำเดือนแล้ว
วันนั้นของเดือน
วันนั้นของเดือนเนาะบางทีมันมาเยอะมากๆ มันอาจจะเกิดการซึมเปื้อนออกมาที่นอกเสื้อผ้าของเรา
นอกผ้าอนามัย
ตัวนี้นะคะกางเกงอนามัยเนี่ยเขาก็เลยมองสีน้ำเงินจะชัดกว่า
เดี๋ยวพลิกตัวนี้ให้ดูดีกว่า
สีน้ำเงินจะชัดกว่า เขาจะมีแผ่นกันซึมนะคะ cover เลยตั้งแต่เป้ากางเกงของเราไปจนถึงข้างหลังเลยนะคะ
นี่เลย
เพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องของการซึมเปื้อนแน่นอนนะคะ แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ราคาถึง 290 บาทเลยนะ
ใช่แต่ความจริง 290 บาทกับการจ่าย
ไม่แพงนะ
ตัวเนี้ยถือว่าคุ้มมาก เพราะว่าตามปกติที่เราจะใส่กางเกงชั้นในแบบไม่มีตัวอะไรกันซึมอะค่ะ
ใช่ ถูกต้อง
เราใส่ผ้าอนามัยในวันนั้นของเดือนมันอาจจะมีเลอะมีเปื้อนมีเปื้อนนอกกางเกงชั้นในบ้าง
ใช่ ใช่
แต่ตัวเนี้ยรับรองว่าไม่เลอะแน่นอน
ไม่เลย แล้วก็ตอนกลางคืนเนาะสาวๆ
นะ
คนไหนนอนอย่างเงี้ยได้เลยเธอ
ตีลังกาเลยเธอ
คือการนอนของเธอจะดีขึ้นอีกหลาย่ระดับมากเลยนะคะ
<laughs> ใช ตีลังกานอนได้เลยลูกค้า
จริง แต่กางเกงอนามัยไม่ใช่ว่าไม่ใส่ผ้าอนามัยแล้วนะคะก็ยังต้องใส่ผ้าอนามัยอยู่นะ
<laughs> ใช่ ใช่แล้ว ใช่ค่ะตัวนี้เป็นการกันซึมเปื้อนออกมาจากทะลุกางเกง
ไม่ใส่มาได้นะคะ ใช่เป็นเหมือนแบบ safe อีกทีนึงของเรานะคะ
ชั้นในละกันนะลูกค้า ใช่ แล้วก็ถ้าใครกังวลว่าอุ๊ยมันสีขาวอ่ะ ถ้ามันเลอะแบบประจำเดือนแล้วมันจะซักออก่ไหม
ใช
ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าแบบพิเศษนะคะ ลูกค้า
ใช่
มันกันซึมไม่พอ มันยังซักง่ายมาก
ซักง่ายด้วย
ปกติลูกค้าอาจจะแบบแช่น้ำร้อนหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าตัวนี้นะ
ใช่เพื่อให้มันออกแต่ไม่
โดนน้ำนิดนึงขยี้ออกเลย
จริงอันนี้
ขี้โม้ไหม <laughs> ไม่โม้เด้อ
เพราะว่าเราใช้กันอยู่เรารู้อยู่เนาะว่าเป็นยังไงนะคะ จริง ๆ การันตีได้เลยว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลย จริงๆอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันนั้นของเดือนเป็นวันปกติก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่แนะนำว่าวันนั้นของเดือนอะคุ้ม
ซื้อตัวเดียว
ใช้ไปเลย
จริง ซื้อตัวเดียว อ๋อได้เลยค่ะสำหรับชุดนอน
ชุดนอนชุดนอนต้องลากน้องยาย่ามาหรือเปล่าคะ <laughs> ชุดนอนนะคะ วันนี้มันจะมีคอลเลกชันใหม่เป็นอินดินนะลูกค้า
อ่า
ตัวชุดนอนเนี่ยบอกเลยว่าสีสันเนี่ยสวยงามมาก แล้วคือแบบหรูหรา เดี๋ยวนะ คุณ MC คะ <laughs> คุณ MC
ลากเองแล้ว
คุณ MC ลากหุ่นเอง
ลากเองแล้ว
นี่เลยนะคะ ตัวชุดนอน ตัวนี้เนื้อผ้าคือดีมาก
ใช่ เขาบอกว่าผ้าเนี่ยมันเป็นผ้าที่นุ่มมากเป็นผ้าคัตตอนใช่ไหมคะนุ่มมากๆ
ใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่ว่าให้ความเงาเหมือนเป็นพวกแบบเส้นไหมเลย
เออ แน่นอนว่าตัวนี้ไม่ร้อนนะคะใส่แล้วไม่ร้อ่นแน่นอน
ใช จริงๆอ่ะสามารถที่จะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อโอเค
โอ้ย
นี่เลย อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันใหม่นะ เป็นชุดนอนนะ
น่ารักไหม นี่จะถือให้ช่วยถือ
อุ๊ย ยืดไปแล้วนะ
อุ๊ย
น่ารักมากดูสีสิลูกค้า
จะบอกว่า
ส่วนตัวเป็นคนชอบใส่ชุดนอนแขนยาว
ใช่เหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่เปิดแอร์แรงมาก
ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าแบบขี้หนาว แต่เปิดแอร์แรงดูย้อนแย้งไหม
ไม่ เป็นเหมือนกัน ผมพนวมใส่แขนยาวค่ะเปิดแอร์แรงสุด
ไม่ปกติ แต่ว่าเนี่ยด้วยความที่เป็นคอลเลกชันใหม่ เอาจริงๆ MC อ่ะยังไม่เคยจับเลยนะ พอมาจับเมื่อกี้คือแบบตกใจมากอ่ะ
สวยนะผ้าดีด้วย
ผ้าดีมากอ่ะ ผ้าแบบ
แล้วตัวนี้เขาเป็นกางเกงนะคะ
สบายผิวมากอ่ะ
ข้างในจะเปิดไง่ดี
ใช
นี่เลย
นี่นี่นี่ตัวนี้เห็นอยู่นี่ เป็นกางเกงนะคะ
ตัวนั้นเป็นขายาว ถ้ารุ่นนี้เป็นขาสั้น
อ๋อ
นี่ลูกค้าเห็นปะ
อยู่ที่ลูกค้าชอบเลย
ใช่ ตัวนี้เป็นขาสั้นข้างในแบบนี้ นี่นะคะ
สวยมากอะ
นี่เป็นขาสั้นแขนยาว แล้วก็เป็น
ดีมากเวอร์อะ
แขนสั้นขายาว แล้วแต่เลือกเลย
ใช่แล้วนะคะหรือว่าถ้าไม่ชอบแบบผ้าแบบอย่างนี้จริงๆ ถ้าผ้า feel ใหม่ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดออกมาเลยนะคะ
ได้ค่ะ โอเค
โอเค
ลูกค้าเดี๋ยวขอพักเบรกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ พอดีมีอุบัติเหตุนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
โบกี้มาแล้ว
โอเค
ดีปะดีปะ
นะคะ
กลับมาอีกรอบหนึ่งโบกี้มาเลย
เนาะอดใจรออีกนิดนึง
ลูกค้าจะได้บอกว่าเบื่อเบื่อยีโบขาวแล้วเอออยากเจอโบกี้
ใช่แต่อย่าเพิ่งเบื่อกัน อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ ก็กดไลค์กดเออไม่ใช่กดไลค์กดติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์
กดติดตามไว้มาอีกรอบ มาแน่นอนนะพี่กระเทยรอแป๊บค่ะ
มาแน่นอน
พี่กระเทย
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งร้องไห้นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อีกแป๊บเดียวนะคะ
อีกแป๊บเดียวแป๊บเดียว